ใหม่แล้ว ก็เราพึงคำนึงพึงคิดอยู่เสมอว่าการได้เกิดขึ้นมาของพวกเรา คือมาการเกิดเนี่ยมันสัตว์โลกเนี่ยคือดวงจิตเนี่ย มันไอเรือนกายเนี่ยก็คือเรือนของจิต กายเนี่ยมันโอ้โหมันมีสารพัดประเภทตั้งแต่กายมดกายตัวกายอะไรอะไรไอ้เนี่ยคือเรือนของจิตทั้งนั้นน่ะใช่ไหมมันเหมือนกับคนเราเนี่ย เหมือนกับคนเราในบ้านเนี่ยมันมีหลายกี่ประเภท ใช่ไหมบ้านคฤหาสน์บ้านพระราชวังบ้านตึกแถวบ้านกระจุกกระต๊อบบ้านอะไรโอ้โหมันมีตั้งเยอะแยะหลายประเภท แต่บ้านเนี่ยคือรวมความแล้วคือที่อยู่ของคน คนเราเปรียบเหมือนจิตดวงจิต ไอ้เรื่องกายเนี่ยกายเนี่ยคือบ้านของจิต มันก็มีหลายประเภทหลายสภาพตอนนี้แต่ละสภาพมันก็ขึ้นอยู่กับฐานะของจิตใช่ไหมฐานะของคนคนที่มีฐานะดีเขาก็อยู่บ้านคฤหาสน์ใหญ่โตไอ้คนไม่มีฐานะก็อยู่ตุกกระตุกกระต๊อบไอ้คนที่ไม่มีฐานะเลยเล่ร่อนอยู่ตามอาศัยตามหน้าฟุตบาทบ้านเขาอะไรเนี่ยนะก็เล่ร่อนจรจัดไปเรื่อยๆอันนี้เหมือนกัน สภาพจิตสภาพจิตที่มันไปอยู่ในเรือนประเภทไหนก็แต่ก็แล้วแต่เมื่อเขาขึ้นอยู่กับคุณภาพของจิต เพราะฉะนั้นเราควรคำนึงถึงว่าที่เรามีโอกาสเกิดขึ้นมาในปัจจุบันเกิดขึ้นมาในอัตภาพปัจจุบันมีความพร้อมทั้งรูปร่างหน้าตัว หน้าตาของตัวเองไม่พิกลพิการไม่ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรต่ออะไรไปมีความอุดมสมบูรณ์สภาพฐานะพื้นฐานของวงตระกูลมันก็ มีพอเป็นพอไปใช่ไหมถึงแม้ไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เป็นอันดับสุดท้ายของสังคมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาจากการสะสมมาซึ่งพระพุทธเจ้าในบุญพลสูตรท่านบอกว่าบุญเบกตะบุญญาตาเอตมังคุณมุตตมังการได้สั่งสมบุญมาแต่ปางก่อนเป็นมงคลสูงสุดไอการที่เราได้มาอัตภาพนี้เพราะการสั่งสมมาแต่ก่อน มันจึงให้ผลมาอย่างนี้ ไอคนที่เขามาสั่งสมมาน้อยเขาก็ได้น้อยคนที่ไม่ได้สั่งสมก็ยิ่งต่ำลงไปคนที่สั่งสมในทางที่ไม่ดีก็ได้ไม่ดีเช่นว่าไปได้เรือนกายที่พิกลพิการนะไม่บ้าบอดหนวกแข้งขาลีบอะไรลอยไปเนี่ยนะมันก็เรือนของจิตนั่นแหละใช่ไหมแต่ด้วยคุณภาพของจิตมันไม่ดีก็ได้เรือนที่ตกต่ำลงไป เพราะฉะนั้นเอาโอกาสที่เราปีใหม่ปีเก่าผ่านไปหมดไปเราก็มาน้อมและน้อมรำลึกถึงว่าชีวิตการเกิดขึ้นมาของเราซึ่งเราได้อัตภาพมาใน ปัจจุบันมาเนี่ยเราได้มาดีแล้วเพราะการสั่งสมบุญมาแต่ปางก่อนแต่เมื่อเราได้มาแล้วเนี่ยการดำเนินชีวิตของพวกเราที่อดีตที่ผ่านมาเนี่ยกี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้ว เราได้สร้างอะไรมาเหมือนกับบนเส้นทางเดินของเราเนี่ยบนเส้นทางชีวิตของพวกเราเนี่ยเราเดินบนเส้นทางชีวิตตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงจุดสุดท้ายเนี่ยมันมีทั้งขยะมีทั้งเพชรพลอยให้เราเก็บ เราจะเก็บเอาขยะหรือเราจะเก็บเอาเพชรพลอยทั้งที่เรามีกำลังวังชามาสมบูรณ์เพราะพื้นฐานที่เราได้เกิดมาเนี่ยเราสามารถเก็บขยะก็ได้เราสามารถเก็บเพชรพลอยก็ได้แล้วเราจะเก็บอะไรถ้าเราเก็บขยะเราอยู่ด้วยความสกปรกโสโครกรกรุงรังเราพอเราออกจากเส้นทางนี้เราออกไปด้วยความสกปรกโสโครกถ้าเราเก็บเอาเพชรพลอยเราก็อยู่บนเส้นทางนี้อย่างโก้หรูหราเราออกไปจากเส้นทางนี้เราออกไปอยู่โก้หรูหรา คือเส้นทางชีวิตของเราเนี่ยเราจะทำได้ทั้งดีเราจะทำได้ทั้งชั่วเราจะทำได้ทั้งบาปเราจะทำได้ทั้งบุญ ตอนนี้เราขึ้นอยู่ว่าเราจะทำอะไรเราจะทำบาปเราจะทำชั่วผมเราเก็บเอาขยะ นะเราทำชั่วเราเพียงแค่คิดชั่วคิดแบบจะทำบาปจิตเราก็เศร้าหมองแล้วเวลาเราทำจิตมีแต่ความเศร้าหมองเราลึกถึงคราวใดจิตเราก็เศร้าหมองเนี่ยเหมือนกับเป็นขยะ มันอยู่ด้วยความสกปรกโสโครกแล้วออกเราก็ออกจากเส้นทางนี้ตายไปด้วยบาป ตายไปด้วยความชั่วผลที่จะได้รับต่อไปก็คือตกต่ำลงไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราเก็บเพชรเก็บพลอยไปกระทำแต่ความดีสร้างเป็นบุญเพียงแค่เราคิด จะสร้างบุญทำดีจิตเราก็ผ่องใสแล้วในขณะที่เราทำจิตเราก็ผ่องใสเรานึกถึงเราก็ผ่องใสนะเราอยู่ด้วยความผ่องใสออกจากเส้นทางนี้เราก็ออกไปด้วยความผ่องใสความผ่องใสจะหนุนส่งภพชาติเราไปในทางที่ดีเพราะฉะนั้นอดีตที่ผ่านมาเนี่ยกี่วันกี่เดือนกี่ปีในชีวิตของเราเนี่ยจะเป็นคติให้พวกเรารำลึกว่าชีวิตที่เราผ่านมามันมีทั้งดีมีทั้งชั่วมีทั้งถูกมีทั้งผิดเพราะฉะนั้นเราก็เห็นชัดเจนแล้วว่าตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าถ้าผิดถ้าชั่วเนี่ยมันดึงเราตกต่ำถ้าดีแต่ถ้าบุญมันหนุนส่งเราขึ้นมาที่สูงอ้าวอดีตเราแก้ไขไม่ได้เพราะมันผ่านไปแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ดีรู้ชั่วแล้วอดีตที่ผ่านมาเราไม่ต้องไปคำนึงแต่เราจะคำนึงจากปัจจุบันนี้ว่าดี ชั่ว นี่เราจะไม่ไปเกือบขั้วเราจะไม่คุกเข่า แต่เราจะเข้ามาในฝั่งความดีเราจะพยายามทำดีทำสะสมบุญไว้แต่ว่าด้วยความเป็นปุถุชนของพวกเราเนี่ยความเป็นปุถุชนคนมีกิเลสอย่างพวกเราเนี่ยไอ้กิเลสที่เป็นฝังรากลึกอยู่ภายในจิตใจมันจะคอยดึงเราลงไปในทางต่ำเสมอนะใช่ไหมล่ะดึงลงไปในทางต่ำเสมอเพราะฉะนั้นเราเบื้องต้นเราก็ต้องพยายามฝืนกิเลสนะเช่นไอ้ความโกรธมันจะหนุนส่งเราไปในทางการพูดการทำเราก็ต้องมีความอดกลั้นไว้ไม่ไปพูดตามกำลังของความโกรธไม่ไปทำตามกำลังของความโกรธเราต้องรู้จักอดกลั้นรู้จักฝืนไว้ พอเรามีความอดกลั้นมีความฝืนในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็พยายามมาอบรมจิตอบรมใจของเราอย่างน้อยก็ด้วยการภาวนาใช่ไหมไหว้พระภาวนาวันละ5 นาที10 นาทีก่อนหลับก่อนนอนการภาวนาเนี่ยมันจะสร้างหลักใจขึ้นมาสร้างหลักใจให้จิตใจเรามีความหนักแน่นมีความตั้งมั่นมีความหนักแน่นสามารถจะฝืน ต่อต้านกำลังของกิเลสได้ แต่ถ้าเราจิตใจเราไม่มีหลักเนี่ยเรารู้ว่าเนี่ยเดี๋ยวก็มีชักชวนมามีอะไรมายั่วอะไรทั้งที่รู้ว่ามันชั่วรู้ว่ามันผิดแต่เราก็ไม่มีกำลังที่ไปฝืนเราก็จะเป็นข้าทาสของความชั่วดึงเราลงไปคุกเข้าความชั่วเห็นไหมทั้งที่เรารู้ก็เพราะใจเราไม่มีหลักนั่นเองแต่ถ้าเรามาฝึกอบรมด้วยจิตตภาวนาทั้งวันจิตใจของเราจะมีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงไอ้ชั่วที่มันมาสัมผัสไม่สามารถดึงจูงเราเอ็นเอียงไปตามเขาเพราะเรามีหลักใจ ตัวนี้สำคัญหลักใจหลักใจและหลักใจมันจะสร้างหนุนส่งเป็นกำลังใจมาในการทำความดีในการสะสมบุญ เพราะฉะนั้นชีวิตของพวกเราเนี่ยเราเกิดมาเนี่ยได้อัตภาพอย่างนี้แล้วมีคุณค่าที่สุดแล้วเป็นบุญเป็นวาสนาของเราเราอย่าปล่อยให้บุญวาสนานี่มันล่องลอยหลุดออกไปโดยหาประโยชน์แก่สังสารไม่ได้เราเอาบุญเอาวาสนาของเราเพิ่มพูนบุญวาสนายิ่งขึ้นไปด้วยการพยายามที่จะมา อบรมจิตอบรมใจของเราด้วยแล้วก็พยายามที่จะกระทำความดีไปถ้าเราอบรมจิตอบรมใจดีแล้วเนี่ย ตัวจิตตัวนี้มันจะนำสุขมาสู่ตนเราตนเองพระพุทธเจ้าที่นี้ว่าจิตตังดันตังสุขาวะหังจิตที่อบรมดีแล้วนำสุขมาสู่ตนนะเนี่ยไอ้พวกนี้สุขทุกข์มันไม่ได้คนอื่นมาเสกเป่ามาหยิบยื่นให้แก่เราได้นะมันหยิบยื่นให้แก่กันไม่ได้มันเสกเป่าให้แก่กันไม่ได้มันเกิดขึ้นมาจากการกระทำของเราเองถ้าคนฉลาดก็ค่อยรู้จักจะทำดีนำความสุขมาสู่ตัวถ้าคนโง่มันก็ทำความชั่วนำความทุกข์มาสู่ตัวเพราะฉะนั้นเอาปีเก่าที่หมดไปก็จะเป็นคติเตือนเราสอนเราถ้าเรารู้จักย้อนกลับมาดู แล้วเมื่อเรารู้จักย้อนมาดูแล้วเราก็เอาแต่สิ่งที่ควรสำหรับเราใช่ไหมมาสร้างในปัจจุบันเพื่อก้าวไปสู่อนาคตคือปีใหม่ที่เข้ามาสู่ชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเอาวันเดือนปีที่ผ่านมาแล้วปีที่มันหมดไปแบบไม่มีโอกาสหวนกลับมาเลยปีเก่านะเพราะฉะนั้นปีเก่าที่มันหมดไปก็ขอว่าดึงจูงเอาความชั่วความไม่ดีความผิดหรือทุกโศกโรคภัยต่างๆทั้งหลายที่เคยมีอยู่แล้วในชีวิตของเราให้หมดไปกับปีเก่าด้วยอย่าหวนกลับมาสู่ชีวิตของเราอีกเหมือนกับปีเก่าที่หมดไปไม่มีโอกาสกลับคืนมาเลยแล้วปีใหม่ที่จะเข้ามาสู่ชีวิตเราก็เป็นปีแห่งกำลังจิตกำลังใจให้เกิดขึ้นแก่เรา ที่มีกำลังจิตกำลังใจที่จะ น้อมนำเอาหลักธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกไว้อย่างดียิ่งมาประพฤติปฏิบัติก็ขอให้พวกเราเนี่ยจงเป็นผู้เจริญในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าอยู่เป็นเนืองนิตย์แล้วการดำเนินชีวิตของพวกเราก็มีแต่ความเจริญก้าวหน้ามีแต่ความสุขมีความสำเร็จในกิจที่ทำทุกสิ่งทุกประการ ปีใหม่นี้ให้เป็นปีแห่งมงคลในชีวิตเป็นปีแห่งความสำเร็จเป็นปีแห่งความก้าวหน้าเป็นปีแห่งความมั่นคงในคุณงามความดีในสิ่งที่ถูกต้องดีงามแล้วเราท่านทั้งหลายตั้งจิตเจตนาปรารถนาสิ่งใดไว้แล้วในชีวิตก็ขอให้ปีใหม่เนี่ยจะเป็นปีแห่งความสำเร็จทุกสิ่งทุกประการที่พวกเราตั้งจิตเจตนาปรารถนาไว้อย่างดียิ่งแล้วด้วยกันทุกท่านทุกคนเนอะ